ผมว่าเรื่องนี้เนี่ยเราต้องร่วมคิดอ่านกันอย่างหนัก เพราะว่ามันนำพาเรื่องความสุ่มเสี่ยงของประเทศไอ้ความน่ารำคาญเนี่ยครับของรัฐบาลนี้ มันก็มีตามลำดับ อย่างที่ผมบอกว่า หาเรื่องได้ไม่เว้นแต่ละวัน ซึ่งความจริงนั้นเนี่ยนะครับเขาทำโดยไม่เห็นตัวก็ได้อยู่แล้วก็ทำ แต่ว่าเขาเลือกที่จะให้เห็น ไม่แคร์กันใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นผมเข้าใจว่าในแต่ละองค์กรเนี่ย ก็มีการขยับอย่างมีนัยยะสำคัญ กกต.เองก็ เงียบไปนานนะครับก็เรื่องยุบพรรค
ค่ะ
ยื่นไปหาย นึกว่าไปอยู่ที่สามเหลี่ยมเบอร์มิวด้า นะครับก็มีชีวิตขึ้นมาปปช.ก็เริ่มคึกคัก นะครับเพียงแต่ว่าเรื่องมาตรา144เนี่ย จะซอยเท้ากันอีกกี่วัน ทีนี้เนี่ยนะครับ พอการเมืองที่ผมเข้าใจนะพอเห็นอันอย่างเนี้ย นะครับคงเวลามันคงใกล้เข้ามา แล้วถึงเวลามันก็มาครบนะ ไม่ว่านี่นะครับในคดีในศาลรัฐธรรมนูญในปปช.และรวมกระทั่งนี้นะครับในกกต.ที่ส่งไปยังศาลรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
มันจะมากจนรับมือกันไม่ไหว
แต่เห็นคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์บอกว่าคดีชั้น 14 รอดสำหรับคุณทักษิณนะคะ112 รอด เพียงแต่ว่าคดีของคุณอิ๊งเนี่ยอาจจะไม่รอด ก็จะเป็นคุณชัยเกษมไป อันนี้ <laughs> คุณจตุพรมองยังไงบ้างคะ
ก็ความฉลาดของคุณชูวิทย์ ก็ชี้ที่รอดมันจะรอดตรงไหน
อืม
ตั้งแต่นี่ครับชั้น14เบิกความมาเนี่ย ยังไม่เป็นคุณใดๆคุณทักษิณเลยแต่คุณชูวิทย์ก็อธิบายว่าพวก
หมออะไรต่างๆ
หมอพวกนู้นรับผิดชอบแต่ว่าผมก็ไม่เชื่ออย่างนั้นแต่ว่าคุณชูวิทย์เขาผ่านโลกมาเยอะ นะครับเพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าตีปลาหน้าไซ
เอา
นะครับก็เป็นทฤษฎีหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรผมก็มองหาช่องทาง รอดกันยากต่อไปถ้าอำนาจอื่นใดไปทำอย่างเนี้ย แล้วท้ายที่สุดคนนั้นก็ไม่ต้องคำพิพากษา นะครับไม่ต้องไปติดคุกตามคำพิพากษาไม่เป็นไปตามพระบรมราชโองการ ผมก็ดูว่าเนี่ยนะครับคุณชูวิทย์ก็ นะครับช่างคิด หรือแม้กระทั่งคดี112เนี่ย ก็ แม้กระทั่งการพิจารณารับหลังศาลยังไม่อนุญาตเลย แต่ว่าทั้งหมดนั้นก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจผมก็เคารพในดุลพินิจต่างๆเพียงแต่ว่า คุณชูวิทย์ก็เป็นสีสันการเมืองอย่างหนึ่งนะครับเขาออกอาวุธมันไม่จำเป็นจะต้องไป ชี้เพียวๆบางกรณีเขาก็ตีวัวกระทบคราดเขาก็ดักซ้ายดักขวาดักหน้าดักหลัง นะครับคนในแวดวงนี้ก็เข้าใจกันได้อยู่ นะครับหมายความว่า ชี้ไปทางซ้ายก็ต้องการจะบอกว่าเฮ้ยมาทางขวานี่ <laughs> มันก็ลีลาใครลีลามันอ่ะ
อืมเอ๊ะวันนี้คุณหมอมิ้งนะคะก็ถูกถามเกี่ยวกับเรื่องของแนวทางในการต่อสู้คดีของคุณอิ๊งเพราะว่าคุณทักษิณเนี่ยก็ได้พูดในวันนั้นว่าคุณหมอมิ้งก็เป็นหนึ่งบุคคลที่อยู่ร่วมวงด้วยนะคะ คุณหมอมิ้งบอกว่า ความเป็นจริงเนี่ยเจตนาเพื่อจะรักษาผลประโยชน์ของประเทศและการสื่อสารที่ชัดเจนรวมถึงกระบวนการที่ผ่านมาแล้วก็พยายามที่จะชี้ไปว่าสมเด็จฮุนเซนเนี่ยไม่ได้เป็นตัวแทนของรัฐบาลนี่เขาก็จะไปสู้กันในมุมนี้คุณจตุพรมองไงคะ
ปัญหาก็คือว่าแล้วไปคุยเขาทำไม ไปเจรจาเขาทำไม
อืม อืม
เพราะนี่นะครับ ในทางนิตินัย นายพลอุนมาเนตลูกชายเป็นนายกรัฐมนตรี สภาพของเขานี่ต่างกับประเทศไทยยังไง
อืม
ระหว่างคุณทักษิณกับคุณอุ๊งอิ๊งอะ ใครมีอำนาจจริงอ่ะ เอาตามความเข้าใจตามกฎหมายคือคุณอุ๊งอิ๊ง ฝั่งกัมพูชาก็เหมือนกันตามกฎหมายคือคุณมาเนี่ย แต่ว่าใครคือผู้มีอิทธิพลสูงสุดมีอำนาจสูงสุด มันก็เป็นคำตอบเดียวกัน ปัญหาว่าถ้าเห็นว่าเขาไม่มีอำนาจแล้วคุณ ไปรับโทรศัพท์แล้วคุยเรื่องนี้ไง เรื่องสัพเพเหระเยอะแยะกันไปหมด ตอบแบบธนาธรนะครับเล่าให้ฟังก็ได้คุณทักษิณถามเรื่องหลาน
<laughs>
ก็ยังถูไถแถกกันไปได้แต่ว่ากรณีนี้เนี่ยครับ คือยิ่งดิ้นรนมันก็ยิ่งนะครับ คือ
ยิ่งมัดใช่ไหมคะ
มันยิ่งดิ้นยิ่งแน่นอ่ะ
อืม
เพราะยิ่งอธิบายมันฟังไม่ได้ทั้งนั้นอ่ะ
อืม
เพราะไอ้สตอรี่สามคนนี้เพิ่งมาทีหลังไง ตอนแรกทำไมไม่อธิบาย
อ่า
นะครับเพราะว่าทั้งรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม รัฐมนตรีต่างประเทศ เลขาธิการนายกรัฐมนตรีเงียบกริบ แต่พอมันมีสตอรี่ขึ้นมาใหม่แต่มันมีช่องว่างไงที่อธิบายเพราะมันมีคลิป ของจริง
อืม
นะครับคำพูด4 ครั้งคุณอุ๊งอิ๊ง คำพูดของคุณทักษิณ มันย้อนแย้งกันหมด
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคนกินข้าวฟังก็พอเข้าใจได้ว่าอะไรเป็นอะไร ยกเว้นว่าพร้อมใจจะโง่กันทั้งประเทศเท่านั้นเอง
คุณหมอมิ้งบอกว่าหากฟังในเนื้อหา จะเห็นว่าเจตนาทั้งหมดเนี่ยเป็นการรักษาผลประโยชน์ของชาติด้วยวิธีการสื่อสารกับคนที่ไม่ได้เป็นตัวแทนรัฐบาล
เอา ก็ไปเถอะ ให้สบายใจสบายใจอะไรก็พูดตรงนั้นไป
อืมทั้ง
คือเวลานี้เนี่ยนะครับก็คือตรรกะแปลกๆผมเองก็หลายคนไปออกนั่งออกรายการเนี่ย
ค่ะเป็นยังไงคะ
คือตรรกะแปลกๆไงนี่ไงตรรกะคล้ายๆแบบนี้
อืม
นะครับคือพยายามอธิบายเพราะมันไปมุมไหนไม่ได้ไง
อืม
เพราะเนี่ยครับไปมุมข้อเท็จจริงมันก็ไปไม่ได้
อืม
เพราะการยอมรับว่าพูดจริงก็จบไปแล้ว ทีนี้ว่าไอ้ศิลปะเจรจาเนี่ย คุณไปเจรจาอย่างนั้นกันได้
อืม
ก็เหมือนนะครับว่า เอาถ้ามุติคุณทักษิณคุยคุณมาเนี่ยนะ เอาทางกลับกันสมมุติ
อืม
เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับของสมเด็จฮุนเซนเขายังอยู่ในตำแหน่งนะ
เป็นประธานวุฒิสภา
ประธานวุฒิแต่ เขาทรงอิทธิพลตัวจริง เขาคือ one stop service ของกัมพูชา ทุกอย่างในจบที่เขา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ใครถ้าต้องการจะเจรจาเรื่องกัมพูชาเนี่ยแม้ว่าเขาไม่เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย แต่ว่าเขานี่ใหญ่กว่าทุกคน
อืม
เหมือนวันนี้ที่ผมตั้งคำถาม ว่าเนี่ยครับการเจรจากับคุณทักษิณคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยคุณควรเจรจาใคร
อืม
แต่ของเราเนี่ยมันไม่แรงเท่า นะครับของเราทำหน้าที่แค่สทร ของเขาไม่ต้องสทรเลยเขาจิ้มหมดเลย ของเราต้องสทร
อืม
นะครับระบบประชาธิปไตยเสือกเนี่ย คือหมายความว่าเอาเสือกเป็นใหญ่แต่ของเขาไม่ต้องเสือกเลยเขาสั่ง ของเรานี่ต้องเสือก
อืม
เพราะว่ามันยังมีหลากหลายเรื่องราว นะครับและนี่เนี่ยครับถ้ากกต.เกิดมีมติอย่างที่ว่าเนี่ยงามไส้เลยนะครับก็มาจากการเสือกล้วนๆแต่อย่างไรก็ตามนั่นนะครับกระดานทางการเมืองเนี่ย
อืม
มันก็จะกระเพื่อมกันอีกเยอะ คือสภาพการปัจจุบันเนี่ย มันไม่มีอะไรที่มันแข็งแรงกันหรอกในแวดวงการเมือง และที่สำคัญที่สุดนั้นเนี่ย ใครก็เดาใจประชาชน นะครับในการเลือกตั้งครั้งต่อไปเนี่ย ยากมากเหมือนกันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นั้นๆ แต่ว่าสิ่งที่เราแลเห็นกันก็คือว่า คือบรรดานักการเมืองเนี่ย นะครับพยายามที่จะ หาช่องทางกับประชาชนแต่ผมมองว่า ประชาชนเขาก็มีวิธีคิดของเขา เมื่อถึงเวลานะครับแอร์วอร์บางอย่างในบางสถานการณ์มันใช่ แต่ถ้าคนไปหลงไหลเนี่ยนะครับ ในลาภที่ไม่ควรได้นั้น ท้ายที่สุดมันก็พังภาพกันตามลำดับอยู่แล้ว
อืม แล้วการที่รัฐบาลออกมาตีปี๊บเรื่องที่จะแถลงผลงานครบรอบ1 ปีนี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งอันในการโชว์กล้ามไหมคะ ว่าแบบอยู่ถึงแน่อะไรแบบนี้
ก็ ปัญหาว่าถึงไหน นะครับ คือมันพูดได้กันทั้งนั้น ก็คุณทักษิณยังพูดได้ว่าสมเด็จฮุนเซนไปนอนหลับอยู่3 ชั่วโมง
อืม
ระดับนี้เขานัดเสร็จไปนอนมันเป็นไปได้
อืม
นะครับไม่ใช่ว่านัดกันข้างบ้าน นะครับแล้วก็ไม่หลับไม่นอนกลางคืนแล้วก็ไปไม่ได้แจ้งกันล่วงหน้า ไปดักรอตอนเช้าเขาก็ไม่ตื่นแต่ว่ากรณีนี้นี่คือการนัดหมายกับผู้นำประเทศ ใครมันจะไปบ้าไปนอนนะ
อืม
มันไม่สมเหตุสมผล นะครับเพราะว่าการเจรจาอะไรต่างๆนั้นมันต้องนัดหมายกับคนระดับนี้ผมไม่เคย คือฟังแล้วมันไม่สมเหตุสมผลหมด แต่ว่าเอากันเถิดว่านะครับการพยายามอธิบายอย่างไรก็ตาม ปัญหาว่าขนาดเรายังฟังยาก ศาลรัฐธรรมนูญจะฟังและเข้าใจแบบที่ว่านี้หรือเปล่าล่ะ
อืม
นะครับส่วนการแสดงเรื่องผลงานก็พูดกันไป นะครับพอถึงเวลาก็ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรก็ไปแล้วก็ bye bye
อืม
นะครับคำพูดผลงานปัญหาว่า มีผลงานแล้วยัง
อืม20 บาทตลอดสายนี่ไงคะ
ก็ยังไม่ได้ทำ ปัญหาว่าจะทันได้ทำไหม
อืม
แต่ว่านี่ครับจากสูตรแรกไปซื้อสัมปทานพอสูตรหลังเนี่ยเอาเงินไปอุดหนุน
อืม
ทีนี้เนี่ยนะครับ พอเงินอุดหนุนเนี่ยต้องเข้าใจว่ายอดผู้โดยสารเนี่ยคนมันจะมาเพิ่ม
ใช่
แต่เอาเนี่ยครับเอาจากรายได้จากคนทั้งประเทศมา
แต่เขาจะมีให้ลงทะเบียนน่าจะพอรู้อยู่ว่าจะต้องใช้งบเท่าไหร่จากการลงทะเบียนถูกไหมคะ
คืออย่างไรก็ตามนะครับลงทะเบียนเนี่ยคือข้อสอง แต่ว่าข้อแรกก็คือว่า คุณเอาเงินของคนทั้งประเทศ มาจ่ายเงินไปชดเชย นะครับให้กับบริษัทรถไฟฟ้าเนี่ย นะครับให้กับคนกรุงเทพเท่านั้น มันควรแล้วเลย เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามนั่น
อืม
การใช้วิธีอุดหนุนเนี่ย ก็คือหมายความว่าจะไปสร้างความมั่งคั่ง ให้กับเจ้าของกิจการเจ้าของสัมปทานเช่น นะครับในราคาเดิมเนี่ยที่จำนวนสูงกว่า20 บาทนะครับไปมากเนี่ย คนอาจสมมุติว่าคนโดยสาร100 คน
ค่ะ
แต่พอ20 บาทเนี่ยอาจจะเป็น500เลยนะ
แต่ต้องลงทะเบียนไงคะ
ก็ลงทะเบียนมันเรื่องเล็ก นะครับคนต้องการจ่ายค่าใช้จ่ายลดลงเนี่ย ใช่ไหมเขาก็ทำกันทั้งนั้นนะ ถ้าคนที่ต้องเดินทางเนี่ย มันปัญหาไม่ได้อยู่ที่ลงทะเบียนเนี่ย แต่ปัญหาว่าหลักคิดของคุณมันไม่ใช่ หลักคิดแรกที่จะซื้อสัมปทานแล้วให้เจ้าของเดิม ประกอบการต่อเนี่ยเดินรถต่อเนี่ย ไอ้นี่ก็ผิดพลาด ต่อมาเนี่ยนะครับพอถึงไหนก็พูดไปแล้วหาเสียง ต้องการจะสร้างความพึงพอใจให้กับพี่น้องกรุงเทพมหานครก็เงินไปอุดหนุน ซึ่งไม่ต่ำกว่า 5,000 ล้านอยู่แล้วนะอาจจะมากกว่านั้นเนื่องจากว่ามันจะเป็นแรงกระเพิ่มมาโดยเพราะไม่ได้คิดวางแผนตั้งแต่ต้น นะครับก็คิดเอาแผนนี้ไปไม่ได้ก็แผนสองเพื่อรักษาหน้ารักษาตาในการหาเสียงเนี่ย แต่ถามว่ามันควรไหม ที่เอาเงินมาจากคนทั้งประเทศเพื่อมาดูแลคนกรุงเทพมันไม่ใช่ไงหลักคิดมันก็ผิดแล้ว
แต่มันก็มีหลายมุมมองไหมคะคุณจตุพร เช่นเราก็มีการอุดหนุนราคาเกษตรกร ข้าวอ้อยสารพัดสารพันก็เป็นเงินในกองนี้เหมือนกันก็ไม่ได้
แต่ว่าในกรณีนี้มันคนละเรื่องกันนะ
อืม
ไอ้นู่นเลยครับมันยังไปถ่วงกันเรื่องว่าไอ้ส่งออก นะครับ กับที่ขายในประเทศไทย ความเป็นจริงเนี่ยถ้ามันเป็นธรรมนั้นเนี่ย มันแทบจะไม่ต้องไปชดเชยอะไรกันเลย นะครับแต่เพียงแต่ว่าไอ้หลักคิดง่ายๆเนี่ยสำหรับนักการเมืองหาเสียงเลือกตั้ง ความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับไอ้ระบบขนส่งมวลชนเนี่ย คุณคิดกันมาตั้งนาน แต่พอถึงเวลาคุณทำไม่ได้ไง พอทำไม่ได้ก็คิดสารพัดวิธี แต่ว่าเอาซื้อใจไปปีเอาตายดาบหน้าปีหนึ่งก่อน คือผมเองก็มองเห็นว่าเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตาม มันไม่มีใครคิดเรื่องความยั่งยืนเลย คือการบริหารเนี่ยนะครับจนกระทั่งว่าคนเปลี่ยนหลักวิธีคิด นะครับ แล้วก็ท้ายที่สุดนั้นเมื่อรัฐทุกรัฐเป็นเจ้าของ รัฐทำเสียเอง นะครับแต่ว่าต้องเอามืออาชีพอย่าทำแบบรัฐ เพราะว่าไอ้วิธีคิดเนี่ยเอาเงินภาษีอากรของประชาชนมาใช้ในการเพื่อการหาเสียงนะ คือไม่ได้ทำเรื่องผลประโยชน์อื่นใด นะครับเหมือนแจกเงินแต่ว่าพอถึงเวลาก็เห็นอยู่แล้วว่าพายุไม่หมุนก็จะเปลี่ยนมาคิดไอ้เรื่องราว นะครับผลประโยชน์อื่นใดขึ้นมาแทนที่ ในกรณีนี้ก็เหมือนกันเพราะว่าถ้ามันไม่ได้20 บาทไอ้ผู้แทนกรุงเทพแทบไม่ต้องคิดจะหาเสียง แต่ว่าไอ้การใช้วิธีง่ายๆกันแบบนี้ต่อไปรัฐบาล ก็ต้องทำอย่างนี้กันหมด
อืม
เห็นไหม
ก็ที่ถูกมอง
ปัญหาว่าก็คือว่าแทนว่าคุณจะทำเศรษฐกิจให้มันดี นะครับทำทุกอย่างนี่ครับให้เดินมันครบวงคุณต้องคิดมาก่อนดิ ว่าระบบขนส่งมวลชนที่มันยังไม่ smooth ครบกันอย่างระบบนั้นเนี่ย
อืม
มันต้องรอวันที่มันครบทุกอย่าง นะครับที่คิดกันทั้งแผงความจริงก็มีตัวอย่างของต่างประเทศที่ราคาถูกอยู่แล้ว นะครับแต่ของเรามันไม่ได้คิดแบบนั้นมันคิดเฉพาะหน้า เอาเสียงมาก่อนแล้วที่เหลือก็เอาเงินรัฐเข้าไปโปะเหมือนเอาเงินรัฐมาแจกเนี่ยนะครับ 10,000 นั่นแหละ แจกได้2กลุ่มพอกลุ่มที่3ก็เห็นสภาพอยู่ว่า นักการเมืองมันก็เห็นมันไม่มีเรื่องส่วนต่างนี่ ดังนั้นก็ไปปรับวิธีอื่นได้อ้างกระตุ้นเศรษฐกิจถามว่าโครงการที่คิดอ่ะ มันจะกระตุ้นอะไรตรงไหน คืออย่างนี้ เพื่อจะบอกว่าการหาเสียงหลายเรื่องราวนั้นเนี่ย มันต้องคิดนะครับถ้าจะเดินแบบรัฐสวัสดิการก็ต้องคิดแบบรัฐสวัสดิการ แต่ว่าวันนี้เนี่ยมันคิดแบบเฉพาะหน้า
อืม
คือมันไม่ใช่คิดจากความเดือดร้อนของประชาชนแต่มันคิดต้องการได้คะแนนเสียงโดยเอาเงินภาษีอากรของประชาชนไปละเลงเล่นนะ
ค่ะ อืมไม่ได้คิดแบบ ครบถ้วนรอบด้านและยั่งยืน
คือถ้าคิดนี่นะครับทุกมิติ รายได้มาส่วนไหนไปใส่ส่วนนี้ส่วนนี้
อืม
นะครับแต่ว่านี่คุณ20 บาท คุณหาเสียงคุณโม้ไปมากทำทันทีความเป็นจริงค่าไฟค่าน้ำมัน นะครับค่าแก๊ส ทำทันทีคุณก็ไม่ได้ทำอะไรเป็นที่เป็นที่คุณทักษิณโม้ก็เดินไปไม่ถึงทักที
ใช่ อืม
แต่ว่าไอ้วิธีไอ้นี่ มันจะกระชากถ้าสมมุติว่าวันข้างหน้ามีการเลือกตั้ง20 บาทอย่างน้อยที่สุดคนก็ไปจำในระยะนี้คือวันนี้นะครับก็คิดทุกอย่างก่อนหน้านี้ค่าไฟทีละ3 เดือน3 เดือนเห็นไหม